พูดคุยกับไทเกอร์ ไทเกอร์ใช้แค่อะไรนี่ก๋วยบางคอแหลมนะ
ก๋วยบางคอแหลม
เมื่อสักครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะน้องอ่ะ
โดนทั้งเตะ ต้นยกโดนเตะกระจับครับแล้วพอผมก็ไม่ได้ฟ้องกรรมการอะไร
ต้นยกไหนต้นยกไหน
ต้นยกสี่เลยครับ
ต้นยกสี่นะ
โดนเตะก่อนครับ
แล้วเราจังหวะที่เราลงไปนอนอ่ะ
จังหวะเขาผลักแล้วก็เขาแทงไปตามแล้วก็เขาช้อนเขาขึ้น
โอ
โดนกระจับ้
นะ
เต็มๆเลยครับ
ช้อนเข่าเข้าตรงไหน
ตรงนี้เลยครับข้างล่าง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นนี่ที่ลงไปแล้วเราบอกกรรมการว่าไง
ผมก็บอกว่า
มีได้บอกไหม
ผมก็กระจับ
แล้วกรรมการว่าไง
กรรมการน่าจะไม่ได้ยินมั้งครับผมก็ไม่รู้
โอ้แล้วกรรมการนับไปเหรอหรือไง
นับเลยครับ
ตอนนั้นนี่ไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อเหรอ
มันลุกไม่ไหวครับมันทั้งจุกทั้งเจ็บ มันโอ้โดนเต็ม จนกระจับหลุด
โอ้ โอ้
โดนจริงๆครับดูภาพช้าเลยก็ได้ครับ
ภาพช้า
ดูเลยครับ
มันไม่ได้ดูสิภาพช้า โอ้อยากจะบอกกรรมการยังไงหรืออะไรยังไงเอาบอกผ่านได้เลยเอา
อยากจะให้ มี VAR บ้างครับ
อ๋อ
มันจะได้ชัดเจน
อ๋อก็คือให้เบรกเกมก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
โอ้เสียดายไหมเนี่ยวันนี้
เสียดายมากครับ
โอ้กำลังเบียดไปเบียดมาอยู่เนาะ
ใช่ครับกำลังมาแล้วครับ
โอ้โหเอาละครับผมน้องคาใจอยู่นะครับเพราะว่าน้องอยากจะให้มีVAR เพื่อจะดูภาพช้านะครับก่อนที่จะตัดสินนะครับเพราะน้องบอกว่าน้องโดนแทงกระจับนี่ฮะโดนแทงตรงนี้
ครับ
นะครับผม
โดนจริงๆครับ
น้องบอกอะไรนะ
โดนจริงๆครับ
โดนจริงๆ
โดนครับ
เอาละครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะ
ครับ
คาใจไหมนี่เอาอยากจะชกกันใหม่ไหมถ้ายังไงแล้วเนี่ย
อยากชกใหม่มากครับ
จากชกใหม่นะครับก็ฝากถึงโปรโมเตอร์แล้วกันนะครับผมน้องคาใจอยากชกใหม่
ครับ
น้องบอกว่าโดนแทงกระจับครับ
ครับ